ใครที่ไม่ชอบทาครีมกันแดดนะคะ ต้องฟังคลิปวิดีโอนี้นะทุกคน เมื่อก่อนนะหนิงก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบทาครีมกันแดด แล้วก็ชอบกักครีมกันแดด ก็คือแบบทานิดเดียวนะคะทุกคนแล้วก็แต่งหน้าเนาะไหนจะแบบกันแดดไหนจะ primer ไหนจะคอนซีลเลอร์ก็คือเยอะไปหมดนะคะ กันแดดตัวนี้นะเป็นกันแดดที่หนิงชอบมากๆค่ะทุกคนเพิ่งลองใช้นะ แล้วก็หมดไปหลายซองแล้วสงสัยต้องไปซื้อหลอดใหญ่นะคะ กันแดดตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดเนื้อมูสคือเกลี่ยง่ายมากๆ แล้วก็ซึมไปกับผิวเลยนะทุกคนมันแบบกลืนไปกับผิว แล้วที่สำคัญคือแต่งหน้าต่อได้เลย เออ ใครที่แบบกลัวว่าแบบคือใช้ครีมกันแดดโดยทั่วไปนะ มันจะแบบมีความเหนอะหนะแต่ตัวนี้นะคะทุกคนคือมันไม่เหนอะหนะผิวมันให้ความแบบสบายผิวมากๆหนิงว่าถ้าผู้ชายได้ลองลองใช้ดูนะ น่าจะชอบเหมือนหนิงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดของ Skinsista นะคะ ทุกคนมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ คือปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วก็ ยู วี เอ ยู วี บี ได้ด้วยนะ เนี่ยดูหน้าของหนิงสิคะทุกคน